รากปุ๋ยขึ้นมาเต็มเลยครับ สุดยอดครับสูตรนี้เด็ดจริงนะครับ 2-3 เดือนผ่านไปนะครับ ลองดูครับ FC สวัสดีครับ FC มื้อนี้ช่องเกษตรเพียงพอสสเจ็กกสิพา FC มาใส่ปุ๋ยยางให้ออกหลายนะครับเนาะสูตรนี้ออกหลายจริงเห็นผลจริงครับ เพราะว่าก็ได้สอบถามเกษตรกรที่ทำสวนยาง ได้ลองเฮ็ดสูตรนี้เบิ่ง กะ ตอบเป็นคำเดียวกันว่าออกหลายออกจริงโดยบ่ต้องพึ่งสารเร่งบ่ต้องพึ่งสารเคมีครับ กะ ออกหลายเพิ่นบอกบางคนก็บอกว่า8ไร่ ออกซ้ำ10ไร่เลยครับมียาง8ไร่ก็ออกซ้ำยาง10ไร่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรนี้ครับ สูตรใส่ปุ๋ยคอก จะสิมีวิธีการใส่จังใดกะมาเบิ่งวิธีเลยครับผมก็เคยได้ใส่คือกันครับก็ออกจริงๆเลยครับมาเบิ่งวิธีการใส่เลยครับ นะครับ นี่ก็เป็นปุ๋ย ยูเรียนะครับ ปุ๋ยยูเรียลงไป ตามด้วยขี้วัวนะครับ ตามด้วยขี้วัวครับ ครับ ลักษณะการใส่นะครับการใส่ ผมก็จะเว้นหนึ่งช่วงนะครับ คือแบบว่า4ต้นนั้น ให้กินกองนั้น1 2 3 4ต้นนี้ให้กินกองนี้นะครับ แล้วก็ ร่องต่อไปผมก็จะเว้นไว้นะครับไปใส่ร่องถัดไปนะครับเว้นหนึ่งร่อง เว้นหนึ่งร่องยางนะครับก็จะใส่ลักษณะนี้นะครับ ทำมาแล้วครับ สูตรนี้ ออกจริงออกเยอะครับน้ำหนักดีด้วย นะครับ สมควรเป็นอย่างยิ่ง ยิ่งช่วงนี้ราคายางกำลังขึ้น ยิ่งควรหาปุ๋ยมาใส่นะครับ ถึงเวลากอบโกยแล้วนะครับ27-28 บาทถือว่า โชคเข้าข้างสวนยางพาราแล้วนะครับสุดยอดนะครับ ก็ใครอยากจะลองก็ลองดูครับไม่เสียหายนะครับ ถ้าจะเป็นปุ๋ยสูตร15ก็ได้ปุ๋ย45ลงไปแล้วก็เท ขี้วัวลงไปนะครับประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณ1คู่1คู่เล็กๆนี่แหละครับ เราต้องทำเป็นทุกปีนะครับ อีกสัก1 เดือนผ่านไปจะสังเกตเห็นว่ารากของเขา ขึ้นมาเต็มเลยนะครับมาเต็มตรงนี้เลย ยอดเยี่ยมมาก ฝากด้วยครับ FC แน่นอนครับ ครับเวลาผ่านไป ฝนก็ตกนะครับเนาะ ปุ๋ยที่เราใส่ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะ ดูดซับน้ำไว้นะครับแล้วก็ ปุ๋ยจะละลายออกไปทั่วๆบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นที่ดูดซับน้ำ ทำให้แห้งช้า นะครับ ปุ๋ยทำให้ต้นยางเราได้กินปุ๋ย นานนะครับเพราะว่าเขาได้ดูดซับน้ำไว้ นะครับ เดี๋ยวอีกสักพัก อีกสักเดือนหนึ่งหรือว่าเดือนกว่ารากของเขาก็จะขึ้นมาเต็มนะครับก็มาดูตอนต่อไปครับ นะครับ ครับผมเวลาผ่านไป 2-3 เดือนนะครับก็มาถึงฤดูปลายผล กองปุ๋ยที่เราใส่ก็จะมีรากขึ้นมาเต็มอย่างนี้นะครับ รากขึ้นมาเต็มเลยครับ ปุ๋ยที่เราใส่นะครับ สูตรนี้เด็ดจริงนะครับ รากปุ๋ยขึ้นมาเต็มนะครับ รากปุ๋ยขึ้นมาเต็มเลยครับสุดยอดครับสูตรนี้ เด็ดจริงนะครับ 2-3 เดือนผ่านไปนะครับ ลองดูครับ FC สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ